สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านนะคะ อของช่องทรายพระใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ วันนี้นะคะทรายมีรุ่นมังกรป้อนทรัพย์นะคะ มาให้พี่ๆได้เลือกเช่าบูชากันนะคะ ในจำนวนการสร้างแค่หนึ่งร้อยหกสิบแปดลังเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้มังกรป้อนทรัพย์งานลงยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะงานลงยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะเหรียญตรงหน้าที่เห็นนี่เป็นเนื้อเงินซาตินลงยานะคะเป็นเหรียญสัมมนาคุณยกลังนะคะเดี๋ยวทรายจะให้ดูตัวอย่างเหรียญนะคะทรายแปะ number ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะหนึ่งร้อย number นะคะเต็ม นะคะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเต็มนะคะอ่า ดูพร้อมๆกันเลยนะคะนี่นะคะหนึ่งร้อย number นะคะเต็มนะ โอเคนะคะเดี๋ยว มาดูตัวอย่างเหรียญกันว่าเป็นเหรียญทรงแบบไหน นะคะเป็นเหรียญทรงแบบไหนเป็นองค์หลวงพ่อนั่งเต็มองค์ขัดสมาธินะคะใครที่ชอบสายมังกรนะคะมังกรเนี่ยเป็นสัตว์มงคลของคนจีนนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นทรงเสมานะคะเป็นทรงเสมาขนาดเหรียญก็อยู่ประมาณนี้นะคะเป็นทรงเสมานะคะด้านล่างจะเป็นเงินจีนแล้วก็มีมังกรสองตนนะคะ คือเหรียญสวยมากนะคะเหรียญสวยจริงๆนะคะรุ่นนี้นะคะ ลงยาเนี่ยมีเนื้ออัลปาก้าสีลุ้งด้วยนะคะแบบสวยนะคะจัดเต็มการันตีเนื้อเงินให้สามเหรียญในหนึ่งลังนี้ นะคะจะต้องมีเนื้อเงินทั้งหมด สามเหรียญนะคะเนื้อเงินทั้งหมดสามเหรียญ นะคะนี่นะคะ งานลงยาจัดเต็มนะคะใครชอบลงยาสวยๆต้องรุ่นนี้เลย นะคะจำนวนการสร้างน้อยมากหนึ่งร้อยหกสิบแปดลังเท่านั้นจำนวนการสร้างยังเป็นมงคลนะคะหนึ่งหกแปดนะคะ เหรียญเนื้อเงินก็จะมีแค่สีละหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญเท่านั้น นะคะการแกะบล็อกแกะอะไรสวยลงยาสวยนะคะนี่ด้านหลังเป็นมังกรแบบนี้คมๆเลยนะคะมังกรป้อนทรัพย์นะ นี่นะคะเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินซาตินนะคะเนื้อ อ่าเหรียญสัมมนาคุณยกลังมานะคะ ใจก็มีให้บูชากันหนึ่งร้อย ลุ้นนะคะหนึ่งร้อยลุ้นนะคะลุ้นละสี่ร้อยห้าสิบนะคะลุ้นละสี่ร้อยห้าสิบนะสามลุ้นพันสองนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมใครที่มีรายทรายแล้วเนี่ยสามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะสามารถทักไลน์มาหาทรายได้เลยนะคะแล้วทรายจะส่งหมายเลขให้เลือกหรือว่าใครที่ไม่ต้องการเลือกหมายเลขก็ส่งที่อยู่นะคะ อย่าลืมชื่อนะคะที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พิมพ์มาติดกันได้เลยนะคะไม่ต้องเว้นมานะเพื่อเป็นการที่ก๊อปปี้วางจะได้ง่ายๆแล้วทรายจะรวมยอดไว้ให้แจ้งด้วยว่าลูกค้าอยากเก็บเงินปลายทางหรือว่าจะโอนนะคะใครที่ไม่สะดวกให้คนอื่นรับของต้องโอนนะคะถ้าจะฝากคนอื่นรับของหรือว่าให้ใครรับให้พ่อแม่นะคะภรรยาก็ต้องบอกเขาด้วยนะคะว่าคุณได้สั่งเก็บเงินปลายทางนะคะคือมีเป็นกรณีที่สั่งไปแล้วนะคะไม่ได้บอกคนรับคนสั่งอีกชื่อนึงให้คนรับอีกชื่อนึงสรุปแล้วของไปถึงโทรไปหาอีกคนนั้น อ่าโทรอีกคนนึงก็ เลยบอกเขาว่า อ่าไม่ได้สั่งอ่าพี่อีกคนนึงไม่ได้บอกอะไรแบบนี้นะคะก็เลยแบบ ของก็เลยตีกลับและพนักงานก็ไม่โทรมาหาทรายด้วยนะคะว่าลูกค้าบอกว่าไม่ได้รับ ไม่ได้รับพัสดุพนักงานที่ไปส่งพัสดุเนี่ยก็จะเป็นโซนๆนะคะบางโซนก็จะดีก็คือโทรมาหาเราพี่ว่าพัสดุ ลูกค้าไม่รับนะอะไรอย่างเงี้ยพี่อีกคนนึงเขาสั่งอีกคนนึงเขาบอกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่บางคนนี่ก็ไม่โทรเลยให้ตีกลับก็ตีกลับเลยโดยที่ไม่ถามเรานะไม่ถามเรานะคะอ่ะทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกรณีนี้นะคะก็ทรายก็ฝากรุ่นมังกรป้อนทรัพย์ไปด้วยวันนี้ก็ จะมาคลิปสั้นๆเลยนะคะจะมาคลิปสั้นๆเลยเพราะว่าเหรียญทรายมีตัวอย่างให้ดูแค่เหรียญเดียวแต่ว่าถามว่าสวยไหมสวยแน่นอนนะคะจำนวนการสร้างที่ น้อยนะคะน้อยมากๆนะคะน้อยมากๆหนึ่งร้อย หกสิบแปดลัง นะคะหนึ่งร้อยหกสิบแปดลังนี่นะคะสวยงามนะคะมีโรงยามังกรหลังแบบนี้ด้วยนะคะในรายการลุ้น นะคะมีโรงยามังกรหลังแบบนี้นะคะนี่นะคะ มีเนื้อเงินลงยาแดงแล้วก็ด้านหลังอ่าเป็นมังกรเนื้อเงินเขียวเนื้อเงินน้ำเงินมีเนื้อนวะลายเสือขาวด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อนวะ ลงยาสามสีนวะลงยาสองสีอ่าเนื้ออันปาก้าสีรุ้งนะคะนี่สีรุ้งสวยสดงดงามแหละ นะคะเนื้ออันปาก้าซาตินลงยาอันปาก้าทหารเขียวเนี่ยนะคะใส่ดูใบรายการแล้วคือลงยาทั้งหมดนะคะ นี่ลงยาทั้งหมด ไม่ แทบจะไม่มีอันไหนที่ไม่ลงยา นะคะไม่มีอันไหนที่ไม่ลงยานะ นี่ นะคะเป็นแบบ ลงยาทั้งหมดเลยนะคะลงยาทั้งหมดเลย นะคะเป็นลงยาทั้งหมดนะคะอ่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าสีลุ้งนะคะเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าสีลุ้งนะโอ้โหใครได้นี้เหรียญนี้ไปนี่แจ่มๆเลย นะคะแจ่มๆเลยนะคะ อันนี้เนื้ออะไรใช้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ตัวอย่างเหรียญ นี่นะคะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่า นะคะลงยาแดงอันนี้เนื้อทองแดงนะคะลงทองแดงลงยาม่วงอันนี้เป็นภาพที่เป็นภาพประกอบนะคะที่เขาถ่ายมาตอนกำลังลงยานะ นี่คือถือว่าลงยาสวยลงยาเนียนโรงงานลงยาน่าจะเป็นผู้หญิงด้วยแหละนะคะนี่นะคะลงยาสองสามสี โอ้ลงยาลายทหาร สวยมากจริงๆนะคะลงลงยาสวยมากนะคะนี่ อันนี้ลงยาด้านหลัง อืมสวยเลยนะคะสีดำก็สวยนะคะอ่ะนะคะสำหรับมังกรป้อนทรัพย์นะคะก็มี เพียงเท่านี้นะคะมีเพียงเท่านี้นะทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับมังกรป้อนทรัพย์นะคะอย่าให้พลาดเหมือนมังกรบันดาลทรัพย์นะคะช้าก็คืออดนะช้าก็คืออด นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ทรายก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะที่ติดตามทรายเป็น เอฟ ซี ทรายต้องขอบพระคุณด้วยนะคะอันนี้พิธีดีมากๆนะคะลูกค้าปลุก อันนี้ปลุกเสกตั้งแต่น่าจะวันที่ หกหรือเปล่าทรายไม่แน่ใจเนาะอ่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ